คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี วันนี้เนาะเลขชุดสามตัวเน้นๆนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นที่จะไปรับชมนะคะ แนวทางเรามาดูผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะเมื่อวานนะคะ รอบพิเศษค่ะเพื่อนๆออก แปด เจ็ดศูนย์นะคะเพื่อนๆอันนี้เสียดายนะคะพลาดไปแต้มเดียวเนาะ หนึ่งแปดเจ็ดนะคะ แล้วก็รอบปกติเนาะ สองหกสามนะคะ สองหกสามไม่เข้าเนาะ พิเศษก็ไม่เข้ารอบ วี ไอ พี เก้าหก เจ็ดนะคะเพื่อนไม่เข้าเนาะอันนี้ เป็นเก้าเก้าเจ็ดนะคะเพื่อนหลุดทั้งบนทั้งล่างนะคะ หลุดนะคะเพื่อนๆต้องต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามด้วยนะคะเรามาดูของวันนี้กันต่อนะคะ วันที่หกเดือนมิถุนาเนาะ เลขสามตัวนะคะเน้นๆต้องมีมาฝากสิบชุดนะคะมาดูชุดแรกค่ะเพื่อนๆ ศูนย์ สอง สี่นะคะ ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง หก แปดนะคะ หนึ่ง เก้า สี่ สาม เจ็ด เก้านะคะ หก สาม ห้าเนาะ เจ็ด สี่ สาม เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่งและตัวสุดท้ายนะคะเก้า สอง สี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆเนาะนำเลขไหนไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะและที่สำคัญนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ถูกหวยนะคะอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญนะคะจะได้เป็นการต่อบุญเนาะบุญต่อบุญเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะยังไงต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย